คนเฮาดิ้นรนอยู่ตลอดเวลาในการหากิน พวกนี้ก็มาหลายหลายเด้มาหาทองหาเพชร บางคนก็ได้บางคนบ่ทันได้ตายซ้ำ เป็นตะเล็ดตนหลายเด้เนาะซุ่มนี่เนาะสมน้ำหนามันแน่มีให้มีหน้าบ่อยากเฮ็ดหลาย <laughs> มันหนักตายมันจะเนาะกูจะถิ่มแม่ซะโอ้ยโอ้ยโอ้ย สมน้ำหนาอยากโลภมากหลายตายจนสะบักหามึง
ไอ้ <laughs> มันคือหนาวแท้มันบ่แม่นหน้าหนาวก็คือหนาวตายมันแท้วะ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยตกตายก่อนซะเนาะ ยืดตึ๊ดตึ๊ด มันเสียงอีหยังวะ เนาะโอ้ยมันเลี้ยวไปเลี้ยวมาเป็นจะตกตายมันเนี่ยเนาะโอ้ทดทดทดอีหยังวะเอ๊ะกินสิกุยกุยเว้ย
จองเขตซะก็ละกู บักแดมสิมาญาติกูบ่ได้หรอกเพชรทองโอ้ย
ทดทดทด เฮ้ยเฮียเฮีย ตกตายซะเนาะกูเนาะโอ้ยที่มันสั้นให้เว้ยเฮ้ย ตืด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 เฮ้ย มาถือทางอีบอกกูแม่เดี๋ยวบัดตืดตืดแม่มึงเอ้ย